คันนี้ครับ เป็น หัวนะครับ หัวฮีโน่นะครับแต่ว่า ช่วงล่างจะเป็น น่าจะเป็นนิสสันเนาะ นิสสัน หัวยาว เพลาเดียวครับ ก็ ขึ้น200นะครับขึ้น200รุ่น3มานะครับ PC 200ครับ เป็นหัวยาว แต่ว่าเปลี่ยนหัว ใส่หัว10ล้อนะครับ นี่ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ารุ่นไหนนะครับ แต่ว่าก็เป็นหัวรุ่นเก่าครับ ตัวนี้ก็ช่วงล่างใหญ่เหมือนกันครับหัวรุ่นนี้นะครับ เห็นเอาไปทำรถโม้ปูนเยอะครับเนี่ย นี่เพลาหามครับ